แป๊บนึงนะให้ผมเข้าที่ก่อน เข้าที่แล้วยิงพร้อมกัน เข้าที่เข้าที่ก็บอกนะ เข้าที่ยังเข้าที่ยัง
เรียบเรียบร้อยครับ
โอเคเริ่มได้ยิงเลย ซ้าย เอาเลยเอาเลย
หนึ่งสองสาม
เปิดแคมเปิดแคม
บังเกอร์บังเกอร์บังเกอร์ ดาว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 
ผม ไอ ดี ให้ทำ อืมไม่โดนไอตัวหลังมัน
เอ่ออ้อมไปทางขวาดีกว่า
โอเคโอเค
ไอ้ศัตรู ดาวดาว
ผมกำลังอ้อมไปทางขวานะครับ
ครับ
โอเคอย่าอย่าเพิ่งยิงนะให้ผมไปตั้งหลักได้ก่อน โอเคพร้อมยังเข้ามาเข้ามา เข้ามาอยู่ ยิงเลยยิงเลย หาที่ cover เลยครับหาที่ cover เลย โอเคโอเค โอเค cover ผมได้ไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนกระสุน
โอเครับทราบรับทราบ โอเค cover ผมด้วยนะ มีระเบิดควันไหม
เอ่อ เอาอีกคนนึงไปเฝ้าทางเซาอีกคนนึงเฝ้าทางล่างเอ๊ะตรงไหน
ตรงตรงตรงทางทางขวามือผมทางซ้ายมือผมไหม ทางซ้ายมือผม เอ่อ reload reload cover หน่อย
บนบนบังเกอร์ครับ
เอ่อใช่มีมีมีซ้ายมือก็มี
ไอตัวเมื่อกี้ยิงมาจากบังเกอร์ผมเก็บแล้ว
โอเครับทราบรับทราบ โอเคนะทุกคน คิดยาวนะ หมอบหัวลงหมอบหัวลงผมจะระเบิดละ โอเคเอ่อจุดจุดจุดก่อนศัตรูกำลังจะมาทาง ข้างหน้าแล้วก็ทางข้างหลังคุณคุณ
ครับ
ระวังด้วยผมเจอขับ มาเยอะละ มาแล้ว
ดาว เอ่ออยู่บน object objective เต็มเลยเอ่อจุด C บนหลังคา
โอเครับทราบรับทราบ
ดาดฟ้าบ้าน
ทราบ Reloading ครับ เอ่อ reload reload ศัตรูกำลังอยู่ตรงมุ่งไปทางบ้านนะทางบ้าน
เอ่อเปลี่ยนกระสุน
มันกำลังขึ้นหลังคาตัวระเบิดอยู่ชั้นสองนะระวังไว้ด้วยนะถ้าเข้าไปในบ้าน
เอ่อเพื่อนเราเพื่อนเราเดินอยู่ตรงนั้น
โอเคโอเครับทราบรับทราบ เอ่อคนที่เดินมาตรงนั้นแจ้งแจ้งแจ้งตำแหน่งด้วยนะฮะ แจ้งตำแหน่งตัวเองด้วยนะทีมจะได้ไม่ต้องยิง
นะครับแบกอัพเพื่อนกัน
ตอนนี้ผมอยู่ชั้นล่างนะเอาเอ่อเช็คหลังผมด้วย คนที่ตามหลังผมมาเช็คหลังด้วย
เดี๋ยวเกาะ
มาละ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  เอ่อเป็นปืนเป็นปืน
เปลี่ยนกระสุน
โอเครับทราบรับทราบเช็คหลังด้วยเช็คหลังด้วย มันปิดประตูแล้ว
เปลี่ยนกระสุนเอ่อทางเซาท์อีสข้างนอกเต็มเลย
โอเคผมปิดประตูปิดประตู reload reload เฮ้ยผมเจอผมได้ยินเสียง คุณ cover นี้นะ ข้างหน้าทางเข้าประตู
ผมดูบันไดบันไดหลังนะ
โอเครับทราบรับทราบ กำกึ่งกำกึ่งแสดงว่าอยู่ชั้นสาม ผมจะเข้าไปเช็คชั้นสามนะ โอเคชั้นสาม
เคลียร์
เก็บไปแล้วหนึ่ง
ระวังด้านบนนะครับ
โอเคผมดาวครับดาวดาวดาว โอเค good job good job วิ่งทางทางซ้าย
โอเค
ระวังขวาด้วยระวังขวาด้วย reload reload reload
เอ่อผมอยู่ด้านหลังปั๊มน้ำมันนะ ดาว เอ่อพยายามเดินชิดซ้ายชิดขวาไว้นะครับ เพราะว่าเดินกลางถนนแล้ว มันจะมีโอกาสวิ่งตัดหน้าเพื่อน
โอเคโอเครับทราบรับทราบ ตอนนี้ผมกำลังเข้านะมันอยู่ซ้ายมือ กำลังเข้ากำแพงไป ให้ทุกคนตามหลังผมมาตามหลังผมมา
โอ้โอ้โอ้
Reload reload cover cover นะ โอเคเคลื่อนที่
มีเพื่อนเราเดินอยู่ทาง north west เอ่อบนถนน เขาเขาน่าจะเข้าประตูหน้า
โอเครับทราบรับทราบ เอ่อ cover ด้วย cover
เอ่อมีเพื่อนเพื่อนอยู่ประตูหลัง
โอเค ทุกคนเป็นไงบ้างตอนนี้
โอเคอยู่ครับ พอมี flashbang เหลือนะ
เอ่อ flashbang วันหนึ่ง one more one more เข้า เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย reload
กระสุนหมดกระสุนหมด ยิงตัวนั้นด้วย ตรงประตูครับ
โอเค
ลืมเช็คกระสุนเลย แท็กในเข้า
กด get a cover อ่าตรงประตู ใครใครปา flashbang อะบอกด้วยนะ โอ้ shit
บอทมันสแปมระเบิดควันเยอะมากอะ
ข้างล่างเพียบเลยข้างล่างเพียบเลย ข้างล่างกำลังหาคุณขวามือเอาไว้ รีบหาคุณ
ประตูพังแล้ว เปลี่ยนเออเปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนเปลี่ยนกระสุน ทราบครับ เปลี่ยนกระสุนชั้นสองเปลี่ยนเปลี่ยนกระสุน
ศัตรูพยายามอ้อมไปหลังบ้าน
ครับเห็นอยู่ ทราบอยู่ทราบอยู่
กระสุนหมดละ
ชั้นล่างชั้นล่าง เปลี่ยนชั้นเอ้ยเดี๋ยวชั้นสองเปลี่ยนเปลี่ยนกระสุน Fuck
ซ้ายมือคุณเพียบ ซ้ายมือคุณเพียบเลย
โอ้
ซ้ายล่างคุณอะที่คุณลงไปข้างล่างเมื่อกี้ตรงประตูเพียบเลย
ผมว่าเขาไม่น่าใช่คนไทยนะ
เอ่อ excuse me, you are you Thai people? <sighs> Downstairs is hell of enemies. Enemy is coming.
มันน่าจะออกไปแล้ว
อืมขออ่านใหม่อ่านใหม่อ่านใหม่ผมเริ่มใหม่ โอเคเอ่อออกไปขวาสองคนนะ ไปขวาตรงที่
งั้นผมไป
ขวาตำแหน่ง north อะ
ไปซ้ายแล้วกัน
ออกขวาออกขวาสองไปซ้ายสองอยู่ตรงชั้นสองตรงประตูอะเรามี sniper support ไหมทีมเรามี sniper support ไหม
มีมีครับมี
sniper ช่วยจัดการตรงอ่าชั้นสองเลยนะชั้นสอง cover ด้วย
ดาวหนึ่ง หลังตู้คอนเทนเนอร์
โอเคแฟรงกี้ผมกำลังเคลื่อนที่นะ sniper ฝาก cover ด้วย
<laughs> ตายแล้วตายแล้ว อ่าเห็นเห็นศัตรูอยู่ตรงระเบียงบ้าน
โอเคครับ
ล่วงแล้ว
เดี๋ยวผมจะเข้าประตูด้านข้างนะ
โอเค flash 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 กล้องไป เข้าไป อยู่ข้างล่างข้างล่าง
ปิดกระสุนปิดกระสุน ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
เยอะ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 
เดี๋ยวมีเพื่อนอยู่ชั้นล่างนะครับ เพื่อนกับศัตรูด้วย
โอเคโอเค sniper เจออะไรไหม sniper
ยัง
โอเค
reload reload
เจออะไรก็บอกนะ
ชั้นชั้นล่างเคลียร์ครับ
เจออะไรฝากเก็บไว้โอเครับทราบรับทราบ วางปา smoke ไปแล้ว วางด้วยครับฝากจัดการข้างนอกด้วย ระวังระวังด้วยอย่าอย่าออกนอกประตูอย่าออกนอกประตูใครจะออกนอกประตูรอ
เปลี่ยนกระสุน คุณดูประตูบานนั้นนะเดี๋ยวผมดูประตูขวาให้
โอเครับทราบรับทราบ
ข้าศึกโถมแล้วครับ
Reload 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 reload
แล้วเป็นชั้นสอง
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนกระสุน
Reload reload อ๋อผู้ชาย reload มาแล้วมาแล้วมาแล้วซ้ายมือครับ
Reload
ข้างล่างข้างล่างเริ่มอยู่ยากแล้ว
เดี๋ยวตัวผมเลยพักแป๊บ โอเคโอเค โอเค sniper ฝากบนหลังคาด้วยนะ โอเคดาวฟอร์อยู่ใครดาวฟอร์มามานี่หน่อยฮะ ผม ผมให้คุณยืนยืนอยู่จุดนี้นะ ผมละผมไม่ได้ เราเฉพาะ sniper นะ sniper อีกคนเครื่องตามผมนะคนที่ไม่ใช่ sniper โอเคให้ดาวฟอร์อยู่ตำแหน่งนี้ โอเค โอเคคนที่ไม่ใช่ sniper ตามผมมาตามตามผมมา ให้ sniper อยู่แค่คนเดียว sniper ข้างล่างเพียบเลย ข้างล่างเห็นไหม ข้างล่าง โอเค เพียบ เอ่อเดี๋ยวเคลียร์ชั้นสองก่อน เช็คขวาบนให้ผมหน่อยขวาบน ขวา
ครับ
ตอนไหน เช็คขวาบน มาแล้วมาแล้วขวามือ
ขวาดาว
เช็คข้างหลังไว้เช็คข้างหลังไว้ โอเคชั้นสอง เรามาตรงอุโมงค์อุโมงค์เช็คหลังด้วย
Charlie's clear!
นั่นนะ
Yo, those are... Yo, new mag!
กำลังเช็คตรงบันไดหน่อยผมอันนี้ให้ผมไอเช็คตรงตำแหน่งนี้ให้ เช็ควันเช็ควัน
ห้องครัวเคลียร์
Hey, hey!
ถอยครับถอยกลับมาแค่นี้โอเค ถอยกลับมาตั้งหลักหาข้อมูลก่อน
Changing my magazine!
ชั้นชั้นล่างมันวิชวลแย่มากอะ ชั้นล่างบันไดชั้นล่างเมื่อกี้ผมเปลี่ยนกระสุนอยู่ คนเดินบนถนน
โอเครับทราบ โอเคเก็บละ กำลังมากำลังมา
ขวาขวาเต็มเลยสามตัว
รับทราบ
Loading!
บนถนนกับ ระเบียง
โอเค
บันได
ไม่ยิงไม่ทันนะ โอเคเช็คเช็คเช็คซ้ายหน่อยคนที่อยู่ข้างๆคนเช็คซ้ายนะผมจะดูขวา
ศัตรูเข้ามาเสริมหลังบ้านเยอะ
รอเป็นรอเป็น
มีตัวระเบิดวิ่งเข้าไปด้วยนะครับระวังด้วย
ครับ
รับทราบรับทราบ
Reloading!
เนี่ยฮะ มี
Got it!
มีคนจีนเข้ามา
โอเค ปล่อยครับ Chinese coming.
ระวังตรงนี้ด้วย
โอเคโอเคเอ่อผมจะปาไฟนะเอา cover หน่อย cover หน่อยอย่าอย่าเพิ่งยิงนะ
ทราบทราบครับ
ห้ามยิงเด็ดขาดถ้ายิงอะผมซวยแน่ตาย จะปาไฟ cover หน่อย
Fuck! Man down!
โอ้
ตะกี้ครับ
<laughs> ผมไม่มี flashbang มีแต่ปืนยิงจรวด
I'll frag it!
ถอยถอยถอย
reload reload reload
Damn it! Ah, shit!
เอ้ย
มีรถ
มีอีกตัวอ้อมไปด้านหลัง
Hey, hey, hey!
reload reload
I'm reloading! Taking down! Shit!
กระสุนหมด
สักครู่นะครับ
Hey! Oh, changing mags!
จากไหนอะ
เดี๋ยวแล้ว กำลังมา
I'm a little bit shot!
reload reload reload
โอเค
We got Delta! Shit!
ล่วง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 
Enemy on Delta!
โอ้ อืม คนเข้ามาน้อยเกินช่วงนี้
Good job, good.
ครับ
ให้ทุกคนหมอบไว้หมอบไว้
I'm ready! Let's do it!
อย่าออกอย่าออกอย่าออกจนกว่าผมจะสั่งเอเทนกำลังมา
Everyone clear of the target!
บาโบเคลื่อนที่เคลื่อนที่
ครับ
โอเคออฟามาขวา
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนอยู่บนถนน เดี๋ยวผมไปซ้ายแล้ว
เอ่อออฟากำลังเคลื่อนที่ไปทางขวากำลัง กำลังเข้าไปครับตอนนี้ Alpha One เข้าตำแหน่ง
เอ่อบราโวร้านร้านขายของที่เดิมครับ
ครับ
อ๋อโอเค cover cover ด้วย cover ด้วย Alpha One cover ด้วย reload reload
เอ่อมาถึงหรือยังผมจะปา flashbang นะ
Alpha Alpha One down down หนึ่ง
เฮ้ยคุ้มกันด้วยคุ้มกันด้วยคุ้มกันด้วย
ดาวหนึ่ง Alpha One down หนึ่ง
ผมล่วงนะผมล่วง
โอเคโอเคครับ
เอ่อร้านขายของเคลียร์ร้านขายของเคลียร์ เออเคลียร์เรียบร้อยแล้วเคลียร์แล้ว
อะไร Alpha One cover ขวามือเลย
No! New mag!
มีตำแหน่งอยู่ซ้าย
เอ้ยศัตรูหลังร้าน
โอเค
ดาวดาว
กำลังมาละ reload reload
Hold on!
Enemy ทางขวาบ้านสองชั้นครับ
เอ่อน่าจะเป็นอาคารนะครับ เออศัตรูเดินขึ้นภูเขาเอ้ย เดินขึ้นเนิน
Yo, hey!
เขา
Hey, I'm loading up!
ทาง south west
โอเครับทราบเอ่อออฟาตามผมไว้ กำลังขึ้นตำแหน่งเขา reload Alpha One ตามผมมา
ขออนุญาตใช้ อาร์ พี จี ครับ
โอเคได้ได้
ไม่โดน
เงียบ
Alpha One ตอนนี้ตำแหน่งนี้เข้าไม่ได้โอเค
New magazine!
โอเคโอเค
ควรจะมีคนอยู่ตรงดูตรงป้อมยามกลางถนนตรงนี้นะ
โอเค Alpha One ต้องการคนหนึ่งอยู่ป้อมยาม
เอ่อป้อมยามเล็กๆเนี่ย
ผมอยู่ อยู่ผมอยู่ให้ครับผมอยู่ เอ่อ Alpha One กำลังชิดซ้ายตรงตำแหน่งบราโว
ผมมีแฟนนะ
โอเค
ปั๊บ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 ไฟใช่ไหมโอเค
แฟดเลยแฟดเลย
เอาไปเอาเลย ไฟ
Wait for flash!
เพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า โอเค ตอนนี้ รีโหลด
Reloading weapon!
แฟดแฟดอีกลูกแฟดอีกลูก
Alpha One เอ่อเช็คหลังอยู่
ไปมาครับเทปทูซี
เข้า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 
เอ่อ
มีปะ
ห้องนี้เคลียร์
Alpha One ตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลัก มาละ
เรียน reload reload
บนสะพานครับบนสะพานคนหนึ่ง
ทราบครับ
ข้างล่างเลยข้างล่างหมดเลย
โอเคเอ่อ
ขึ้นข้างบนครับ
Alpha down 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 one down one down หนึ่ง down หนึ่ง Alpha down ไปคนหนึ่ง ผม down ผม down
เออดาวดาวดาว
Reload reload reload
เออมันเข้ามันลงมาบันไดชั้นสอง
บนสะพานมีคนหนึ่ง
เออแล้วคุณคนเดียวครับตายหมดแล้ว เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทำไม่ดีครับทุกคนทำดี
โอเคครับ
ผมผมพลาดเองผมพลาด
แค่ แค่ต้องการพลปืนกลไปตั้งตรงป้อมยามตรงนั้นนะ